สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่องหมีกาเมะ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารในวงการซีรีส์จีนกันอีกเช่นเคย โดยล่าสุดทางค่าย MONOMAX ก็ได้ on air ซีรีส์เรื่อง อุบายรักฮูหยินสองเงา มาตั้งแต่เมื่อวันที่ 3 มีนาคมที่ผ่านมา โดยซีรีส์เรื่องนี้ก็จะเป็นการจับคู่กันระหว่างพระเอกหนุ่ม ถังเสี่ยวเทียนจากม่านมุกม่านหยก และก็นางเอกสาวเจ้าจวงต๋าเฟยจากบทอึ้งยงในมังกรหยกของยอดผู้กำกับฉีเคอะนะ ซีรีส์เรื่องนี้ก็จะเป็นแนวรักเบาสมองดูได้เพลินๆ แฟนๆซีรีส์จีนที่สนใจก็สามารถเข้าไปรับชมกันได้แล้วบนช่อง MONOMAX ซีรีส์อุบายรักฮูหยินสองเงาหรือในชื่อภาษาอังกฤษว่า My Wife's Double Life ก็ดัดแปลงมาจากนิยายในชื่อเสวเหนียงซื่อของนักเขียนที่ใช้นามปากกาว่าเหยียนหนง ซีรีส์ก็จะเป็นแนวจีน costume โบราณรักโรแมนติกนำแสดงโดยถังเสี่ยวเทียนรับบทเป็นสวีมู่เฉินมือปราบหนุ่มมากความสามารถ ส่วนนางเอกก็จะเป็นจวงต๋าเฟยมารับบทเป็นหลิวหลงโจรต้นหลิวผู้โด่งดัง ส่วนผู้กำกับก็จะเป็นคุณเจ้าจินเทานะ ซึ่งตัวคุณเจ้าจินเทาเนี่ยเขาก็จะมีผลงานที่แฟนๆซีรีส์จีนชาวไทยรู้จักกันดี เช่น บันทึกระบำสวรรค์ในปี 2020 ยุทธจักรหัวใจน้ำแข็งในปี 2021 และก็ล่าสุดก็คือลิขิตรักทะลุมิติในปี 2022 เป็นต้น ซีรีส์อุบายรักฮูหยินสองเงาก็จะมีขนาดความยาวทั้งสิ้น 24 ตอนจบ แล้วก็ on air ให้รับชมแล้วจำนวน 4 ตอนแบบพากย์ไทย แล้วก็จะอัปเดตตอนใหม่ทุกวันพฤหัสบดีบนช่อง MONOMAX ไปจนจบเรื่องเลย สำหรับเรื่องย่อของซีรีส์อุบายรักฮูหยินสองเงาก็จะกล่าวถึงเรื่องราวในรัชสมัยราชวงศ์จิง ปีหยงถิงที่ 13 ก็ได้เกิดเหตุการณ์อุทกภัยครั้งใหญ่สุยมู่เฉินคุณชายจากตระกูลขุนนางในขณะนั้น ก็ได้ถูกน้ำพัดไปจนเกือบเสียชีวิต แต่ยังเคราะห์ดีที่ได้เด็กหญิงคนหนึ่งช่วยชีวิตเขาเอาไว้ เขาก็เลยมอบจี้หยกติดตัวไว้ให้กับนาง เผื่อว่าในอนาคตหากได้พบกันอีกจะได้จำกันได้ แล้วเวลาก็ล่วงเลยผ่านไปสุยมู่เฉินก็รับบทโดยถังเสี่ยวเทียน เติบโตมาเป็นมือปราบหนุ่มผู้เก่งกาจทั้งยังมีรูปโฉมที่งดงาม เขาก็ได้สร้างผลงานไว้มากมาย แต่ทว่าในเมืองหลวงเองก็กลับยังมีจอมโจรหลิวเย่หรือจอมโจรต้นหลิวคนหนึ่งที่ยังไม่มีใครสามารถจับตัวได้ แต่ในความจริงแล้วใครจะคาดคิด จอมโจรหลิวเย่หรือจอมโจรต้นหลิวคนนี้ กลับเป็นสตรีนางหนึ่ง นางมีนามว่าหลิวหลง รับบทโดยจวงต๋าเฟย แล้ววันหนึ่งหลิวหลงเองก็ได้รับการจ้างวานให้มาสืบหาหยกชิ้นหนึ่งที่จะเป็นกุญแจสำคัญในการเปิดโปงคดีทุจริตหลิวเย่ก็เลยสวมรอยเป็นสู้จินเจินบุตรสาวคนเดียวของซูกัวกงเจ้าสาวของสวีมู่เฉินแต่เมื่อทั้งสองได้พบกันตัวสวีมู่เฉินเนี่ยกลับสังเกตเห็นได้ว่าจี้หยกที่นางพกพาติดตัวมาด้วยเป็นหยกที่เขาเคยให้กับเด็กหญิงผู้ที่ช่วยชีวิตเขาไว้ในตอนน้ำท่วมใหญ่ครั้งนั้น เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปเกมแมวไล่จับหนูระหว่างสามียอดมือปราบกับฮูหยินผู้อ่อนหวานในเวลากลางวันแต่กลับกลายเป็นนางโจรในเวลากลางคืนแฟนๆซีรีส์จีนก็สามารถไปรับชมกันต่อได้ในซีรีส์อุบายรักฮูหยินสองเงา on air แล้ววันนี้บนช่อง MONOMAX โอเคครับวันนี้ผมก็มารายงานข่าวสารของซีรีส์อุบายรักฮูหยินสองเงาหรือ My Wife's Double Life พร้อมกับเรื่องย่อกันประมาณนี้ก่อนท่านที่เข้ามารับชมคลิปผมแล้วชอบอยากจะสนับสนุนผมให้ทำคลิปแนวนี้ออกมาให้รับชมกันอีกเรื่อยๆก็สามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้โดยการกดไลค์กด Subscribe หรือจะแชร์คลิปไปให้เพื่อนๆดูก็ได้ครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและก็ติดตามช่องหมีกาเมกันนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ